สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนา พัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาเล่าถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ค่ะ เรามาดูการโคจรของดวงดาวในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2566 กันนะคะ ซึ่งก็จะดูเหมือนกับในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ แต่ก็มีข้อแตกต่างคือในวันที่ 2 มิถุนายน ดาวพุธหมายเลข 4 ได้โคจรยกย้ายจากราศีเมษมาสถิตณราศีพฤษภ ซึ่งมีดาวอาทิตย์หมายเลข 1 และดาวมฤตยูหมายเลข 0 สถิตอยู่ในราศีพฤษภก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ดังนั้นที่ราศีเมษก็จะมีดาวพฤหัสบดีหมายเลข 5 ซึ่งเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ก็จะอยู่กับดาวราหูหมายเลข 8 ซึ่งเป็นประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ได้ตำแหน่งเทวีโชค สองดาวนี้อยู่คู่กันค่ะ ส่วนราศีกรกฎนะคะ ก็จะมีดาวศุกร์หมายเลข 6 และดาวอังคารหมายเลข 3 สถิตอยู่ค่ะ ราศีสิงห์มีดาวเกตหมายเลข 9 สถิตอยู่นะคะ แล้วเราก็มาดูที่ราศีกุมมีดาวเสาร์หมายเลข 7 สถิตอยู่ ส่วนดาวจันทร์หมายเลข 2 ซึ่งเป็นดาวที่เดินเร็วนะคะ ก็จะใช้อัตราการโคจรเฉลี่ย 2 วันครึ่งต่อ 1 ราศีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนคะ การที่ดาวพุธหมายเลข 4 โคจรยกย้ายมาอยู่ในราศีพฤษภอันเป็นเรือนวินาศของท่าน ช่วงนี้นะคะ ท่านอาจจะมีความยุ่งยากอันเนื่องมาจากการใช้คำพูดหรือว่าจากเรื่องของการเขียนต่างๆนะคะ นอกจากนี้ฉันก็อยากจะฝากให้ท่านระวังในเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะตามเกณฑ์มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ค่อยสบาย 3 วันดี 4 วันไข้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดกลางวัน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็น ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัย หรือครอบครัวนำความปวดหัวมาให้ค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น ช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วเวลาทำอะไรก็จะไม่ยอมออกมาอยู่ข้างหน้านะคะ ขอหลบอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่หลังเวทีจะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าค่ะ และการที่ดาวพุธหมายเลข 4 โคจรมาสถิตอยู่กับดาวอาทิตย์หมายเลข 1 และดาวมฤตยูหมายเลข 0 ฉัตรอยากจะชวนท่านมาดูความสัมพันธ์ระหว่างดาวพุธกับดาวอาทิตย์ และดาวพุธกับดาวมฤตยูนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์ระหว่างดาวพุธกับดาวอาทิตย์ก่อนค่ะ มีคำโคลงกล่าวไว้ค่ะ พระพุธทับอาทิตย์ ผลเพิ่มทุกทิสา ให้ได้สมใจปองถวิล นั่นหมายถึงว่าในขณะที่ดาวพุธโคจรมาเจอกับดาวอาทิตย์ ท่านจะมีโชคลาภค่ะ ท่านจะมีรายได้จากการค้าขาย การงานก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ สิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้จะสมดังความปรารถนา และท่านก็จะมีคนมาหา มีคนมาเยี่ยม และก็จะมีคนนำของขวัญมาให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าท่านส่งไลน์ถึงใคร ถ้าท่านส่งอีเมลถึงใคร ท่านก็จะได้รับการตอบกลับค่ะ และในกรณีที่ท่านเฝ้ารออยู่ตั้งนาน โอ้เมื่อไหร่ คนที่รัก คนที่ชอบ คนที่แอบปิ๊งอยู่ จะติดต่อท่านสักที อ่ะ คราวนี้ล่ะค่ะ เขาจะได้ติดต่อท่านมานะคะ และนอกจากที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าท่านจะได้เขียนหนังสือ เขียนตำรา หรือว่าเขียนบทความอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นที่ประทับใจค่ะ ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ระหว่างดาวพุธกับดาวมฤตยูกันนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ ในส่วนของดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นการพูดการจาซึ่งดีก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ แต่พอมีดาวมฤตยูมาด้วย ดาวมฤตยูมาเตือนเราค่ะ เตือนว่าเวลาพูดจาอะไรก็พูดให้เคลียร์นะ เพราะว่าถ้าพูดไม่เคลียร์เนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้ค่ะ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างดาวพุธกับดาวมฤตยูก็จะส่งผลให้มีเกณฑ์ที่ปากเป็นแผล ปากเป็นแผลในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามีเรื่องไปชกไปต่อยกับใครนะคะ แต่ว่าปากเป็นแผลจากการร้อนใน หรือว่าปากเป็นแผลจากการพูดอยู่แล้วเกิดกัดลิ้นตัวเองค่ะ แหม ทานน้ำพริกไม่ได้ไปหลายวันเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีการเดินทางไกลแบบกระทันหันนะคะ หรือว่าจะได้ไปเจอกับสิ่งแปลกๆ รวมทั้งมีเกณฑ์จะได้เจอกับเรื่องที่ไม่คาดฝันค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้กันนะคะ วันที่ 1 และ 2 มิถุนายน 2 วันนี้นะคะ ท่านก็จะหมดเงินไปกับบุตรหลานบริวารค่ะ เลี้ยงดูปูเสื่อ ทานอาหารนี่ไม่แพงไม่ยอมนะคะ คือต้องเลี้ยงดูอย่างดีเลยค่ะ รวมทั้งท่านที่ทำธุรกิจก็จะมีการลงทุนไปกับโครงการใหม่ๆค่ะ วันที่ 3 และ 4 นะคะ 2 วันนี้การเงินจะติดขัดมีปัญหาสักนิดนึง หรือชาวลัคนาราศีเมถุนบางท่านก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากพฤติกรรมการกินค่ะ วันที่ 5 และ 6 มิถุนายน ท่านจะได้เงินจากคู่ครองคนรักนะคะ รวมทั้งได้เงินจากหุ้นส่วนจากคู่สัญญา ได้รับผลดีจากธุรกิจตัวแทนแม้ถ้าใครทำ Affiliate นะคะ 2 วันนี้ดีเลยเป็นวันที่ดีสำหรับท่านค่ะ วันที่ 7 และ 8 มิถุนายน ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์จะได้เงินจากเงินประกันรวมทั้งเงินมรดกนะคะ วันที่ 9 และ 10 ท่านจะได้เงินจากการติดต่อกับต่างประเทศหรือว่าได้เงินจากการไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะ วันที่ 11 และ 12 2 วันนี้นะคะ ก็จะมีรายได้จากการทำงานเป็นล่ำเป็นสันเลยค่ะ และถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินการคลังโอ้นี่ก็จะตรงตัวมากๆเลยนะคะ วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน ชาวลัคนาราศีเมถุน ท่านจะได้เงินจากการลงทุนแล้วก็มีลาภผลอย่างดีเลยค่ะ ในส่วนของวันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้ อันนี้ฉัตรขอเรียนไว้นิดนึงก่อนนะคะ คือถ้าหากว่าท่านเป็นแนวฤกษ์สะดวกก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ท่านสามารถเอาตามที่ท่านสะดวกได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านสนใจในเรื่องนี้หรือมาสายฤกษ์ก็ฟังไว้นิดนึงก็จะเป็นประโยชน์ค่ะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงนี้มี 7 วันค่ะ ได้แก่วันที่ 2 วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 และวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ และหากท่านต้องการฤกษ์มงคลที่พิถีพิถันเฉพาะเจาะจงสำหรับท่าน ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์แต่งงาน ฤกษ์คลอดบุตร ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ฤกษ์เปิดบริษัท หรืออื่นๆ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ ฉัตรกราบขอบารมีองค์ศาลหลักเมือง อำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีหลักในการดำเนินชีวิต และร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ